ที่เป็นไงบ้าง
คนราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คนราศีกันย์ตั้งจิตมาเลยค่ะ อาจารย์กำลังจะเปิดไพ่
พิมพ์คำถามมาเลยนะ ทุกช่องทางแอปดำแอปแดงแอปฟ้าทีมงานเดี๋ยวจะช่วยดูคำถามนะครับ
ค่ะ
ให้พิมพ์คำถามมาเลยว่า ชาวราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์อยากทราบเรื่องอะไรพิมพ์มาเลยครับหรือราศีอื่นๆนะ
พิมพ์คำถามเลย
ราศีตุลราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมังกร อีก4ราศีนี้พิมพ์คำถามเอาไว้และพิมพ์คำถามเสร็จแล้ว slash ราศีด้วยเดี๋ยวทีมงานจะจดไว้แล้วเราจะทำแบบทำนายสดๆเลย
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เป่าให้ทางไลฟ์เลยค่ะนะคะอ้าวราศีกันย์ค่ะอาจารย์คะคนราศีกันย์ตั้งจิตมาเลยค่ะ
ใช่
ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรที่ต้องระวังหรือมีอะไรที่ราบรื่นแล้วชวนแล้วแบบโอ้ยมีความสุขนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รออาจารย์เปิดสักครู่นะคะ เป็นยังไงคะอาจารย์คะคนราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ชาวราศีกันย์ ทุกคน จ้องมาที่หน้าจอ
ค่ะ
มีเรื่องโดดเด่นถึง2เรื่องนะ ชาวราศีกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
1 มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เป็นไพ่ใบเดียวที่ใน78ใบมันจะขึ้น มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ฝันเห็นอะไรก็ให้ซื้อ
ค่ะ
ลงทุนแล้วได้กำไรหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่นำเงินมาให้หรือได้เงินโบนัสหรือได้เงินอะไรบางอย่างขอ
ค่ะ
confirm ว่าชาวราศีกันย์เตรียมรับทรัพย์ครับผม
ค่ะ
อีกเรื่อง มีความลังเลใจ จะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับบางท่าน
อืม ค่ะ
ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานโยกย้ายตำแหน่ง 99.99% ในเดือนกุมภาพันธ์นี้
อ๋อค่ะ
ยังไม่จบ คุณมีเรื่องที่3อีก นี่มีครบหมดเลยนะ
อืม
ชาวราศีกันย์เรื่องของคนรัก The Lover
โอ
ใคร้เป็นคนโสดก็จะมีคนที่จะเข้ามา หรือคุณมีคนรักอยู่แล้วก็เรื่องราวของคนรัก แต่ให้พึงระวังสำหรับบางท่าน หัวใจดาบเสียบ3ดาบ รักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า ไม่ว่าตัวคุณเองหรือคนที่มีคนรักอยู่แล้ว อาจจะมีคนแทรกซ้อนเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ ชาวราศีกันย์นั้นติดแฮชแท็กไปเลยว่า ครบในทุกเรื่อง เช่น 1 เรื่องโชคลาภคุณก็ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะตรุษจีน
อ่า
2 เรื่องการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงานโยกย้ายตำแหน่ง
อ่า
99.99% มีโอกาสจะได้สูงมาก
ค่ะ
3 เรื่องความรัก คุณจะมีความรักเข้ามาหรือเรื่องราวของคนรักแต่ให้พึงระวังคนที่คุณคุยด้วยอาจจะมีคนอื่นคุยอีก หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละ
อ่า
ฉันนี่แหละเป็นคนคุยไม่ใช่แค่คนเดียว
อ่าค่ะ
นะครับ
นะคะ
ทำอะไรก็ตามตัดสินใจให้เด็ดขาดในทุกๆเรื่อง สิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด และไพ่ใบนี้ผู้หญิงที่มีอำนาจเจ้าของเขาเรียก
ค่ะ
ผู้หญิงเลี้ยงราชสีห์ความหมายคือเป็นผู้หญิงหรือตัวคุณเองแหละมีอำนาจเหนือกว่าแฟน หรือชาวราศีกันเนี่ยมีแฟนแฟนอาจจะมีอำนาจเหนือกว่า ก็เกิดขึ้นได้
นะคะ
แต่
ครอบคลุม
ให้ระวังเรื่องของสุขภาพที่ว่า บริเวณช่องท้องกรดไหลย้อน
อ
ปวดท้องบริเวณช่วงท้องจะมีปัญหานะครับ
ืม อืมอืมอืมโอ้โหคนราศี
การนี้คือครบมาก
กันนี่มาครบเลยนะคะอาจารย์ขา
คือครบแบบ ชัวชัวชัวเลยอ่ะ
เออไม่ต้องถามเลย
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณมากเลย
นะคะคนแสดงว่าคนราศีกันวันนี้สื่อแรงนะคะอาจารย์นะคะพลังงานที่ส่ง
แรงมาก ทีมงานจ๋าร่วมหมด
มาหาอาจารย์แรงมากนะคะ
อือฮึ
ค่ะอ่ะคนราศีกันครบถ้วนเนาะอาจารย์